สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ บ่ายนี้นะครับก็ได้มา จัดส่งเครื่องหยอดข้าวทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางครับผม นี่ครับของที่ส่งวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 เครื่องนะครับ เครื่องสีน้ำเงินไม่ใช่ร้านผมนะครับ สีส้มร้านผมหมดครับกับเครื่องแมกนัม1ตัวนะครับ มีอะไรกันบ้างครับมาดูกันบ้างครับ รุ่นนี้ก็ส่งเครื่องหยอดข้าว4แถวตาเงานะครับ ตาเงาใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ4แถวตาเงานะครับนี่ครับหน้ากว้าง1 เมตรนะครับระหว่างห่างของขาก็อยู่ที่30 เซนนะครับ ข้าวใส่ได้ถังละ10 กิโลนะครับ2ถังก็20 กิโลครับ ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับหลุมละประมาณ 6-7 เมตร ข้าวจะลงเป็นระหว่างห่างของข้าวก็อยู่ที่ 25-30 เซนนะครับ4แถวตาเงานะครับ ส่ง3เครื่องพร้อมกันนะครับวันนี้ มีอุดร เลย แล้วก็ สกลนครนะครับ นี่ครับ4แถวตาเงา ขายดีมากครับรุ่นนี้ครับ มีรถไปรษณีย์เราคันใหญ่เลยครับ แล้วก็มีรถไถนั่งขับนะครับนี่รถไถนั่งขับนี่ลูกค้าจองเข้ามาเยอะมากเลยครับ จองเข้ามาคิวยาวเลยครับตอนนี้ ขายดีมากครับ นี่ครับรถไถนั่งขับ รุ่นนี้ก็หน้ากว้างนะครับ1 เมตร 30นะครับ รถไถนั่งขับนี่หน้ากว้าง1 เมตร 30ระหว่างห่างของขาก็อยู่ที่25 เซนนะครับ นี่ครับขา25 เซน ขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับเลื่อนปรับได้ จานเป็นจานแหวกนะครับ จานแหวกขนาด10 นิ้วนะครับจานแหวก ขนาด10 นิ้ว เอาไว้แหวกร่องดินร่องหญ้านะครับไม่ให้หญ้ามันติดได้ง่ายนะครับ ใช้ดีใช้ง่ายนะครับขายดีมากครับรุ่นนี้ ขายดีมากถังข้าวถังใหญ่นะครับถังละ10 กิโลนะครับ ใส่ได้ถังละ10 กิโล2ถังก็20 กิโลครับผม ใส่รถไถนั่งขับนะครับตั้งแต่21แรงจนถึง60แรงนะครับรุ่นนี้ ข้าวก็จะลงเป็นหลุม หลุมละประมาณ5-6 เมตรนะครับรุ่นนี้ 5-6 เมตร ห่างกันประมาณ 20-25 เซนนะครับ ข้าวก็จะลงห่าง 20-25 เซน จานด้านในนะครับเจาะมาทั้งหมด6รูครับ ขายดีมากครับผม ตัวนี้ก็ ส่งเครื่องยนต์แมกนัมนะครับ ส่งเครื่องยนต์แมกนัมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ155แรงนะครับ เอ้ย155นะครับ 15.5 แรงครับผม นี่ครับ รับประกัน1 ปีครับ เครื่องแมกนัม จัดส่ง เครื่องหยอดข้าวทั้งหมด6เครื่องนะครับ เครื่องแมกนัม1เครื่อง ไอ้สีฟ้านี่ไม่ใช่ร้านผมครับ นี่ครับ ขายดีมากครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งจอง หรือสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ